ไปดูเรื่องของนาโปลีกับโอซิมเฮนหน่อย คือเรื่องเนี่ยเขาจบไปแล้ว
เออ
ไอ้เรื่องดราม่า social media content
อืม
ที่ไม่ควรจะโพสต์
โคโคนัทนะ
โคโคนัทน่ะ แล้วว่าทางโอซิมเฮนเขาบอกมาพูดประมาณว่าก็เขายังรักสโมสรอยู่นี่นั่นแต่โดยสถานการณ์แล้วดูท่าทางนาโปลีเองก็
อืม
ไม่น่าจะไปต่อกับโอซิมเฮนนะ
อืม
คือล่าสุดเนี่ย
หาตัวแทน
คือใช่คือปัญหามันเหมือนจบกันเพื่อให้หน้าสื่อมันไม่มีข่าวแต่ภายในเอาจริงๆก็ อาจจะยังไม่ค่อยดีนะคะการเจรจาต่อสัญญาใหม่แทนที่ของเดิมที่จะหมดปี
อืม
2025 เนี่ยดูว่าน่าจะเกิดขึ้นได้ยาก อันนี้เป็นสิ่งที่สื่อเขาประเมินนะทำให้ตอนนี้เขามองว่านาโปลีเองก็เล็งหาตัวแทนโอซิมเฮนละ
ครับ
นะคะ โดยสื่ออย่างกาโชแมกาโตของอิตาลีเนี่ยเขาเปิดเผย 3 รายชื่อกองหน้าที่นาโปลีให้ความสนใจก็คือมีเชซุสอันดับ 1 อีก
อืม
2 เป้าหมายก็คืออัลบาโรโมราตาของแอตมาดริด อีกคนนึงคือโจนาธานเดวิดของลิลส์นะคะที่
อืม
เล็งไว้เนี่ย3อันดับนี้ว่าถ้าโอซิมเฮนไม่ต่อสัญญาหรือจะต้องขายออกไป
ครับ
ก็น่าจะเป็น 3 คนนี้ที่นาโปลีเล็งจะเซ็นเข้ามาใหม่